สวัสดีค่ะ ครูนก ออฟพาราไดซ์ นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำท่านะคะ สปินค่ะ หมุนนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีใครช่วยหมุนผ้าให้ที่บ้านนะคะ ท่านี้เนี่ยขึ้นไปแล้วกลับหัวลงมาจะสปินเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบหมุนน่ะให้เพื่อนหมุนได้เลยค่ะ ห้ารอบรับรองฟินแน่นอนค่ะ ไปเริ่มกันเลย โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ ยืนหลังผ้าค่ะ กดผ้าลงมาใต้ฮิปโบนหรือกระดูกสะโพกของเราตรงนี้นะคะ ก้าวขาขวาไปข้างหน้าค่ะ พับลำตัวลงมา มือซ้ายจับสูงค่ะ และเราลอยตัวขึ้นมานะคะ แขนขวาส่งไปข้างหน้านะคะ มือขวานะคะจับผ้าขาซ้ายก็ข้ามผ่านมาล็อกแบบนี้นะคะ เราจะได้ตัว X ค่ะ ยกขาซ้ายนะคะ ขึ้นล็อกจากด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ จับผ้าสูงนิดนึง คว่ำสะโพกลงค่ะ คว่ำสะโพกลง ให้ผ้าอยู่ที่กลางเท้าของเรานะคะ แล้วเราจะเทตัวไปหน้าห้องค่ะ อึ๊บ ดึงขาเข้ามาค่ะ ครอสขาขึ้นนั่งนะคะ แบบนี้ ปลดผ้าด้านขวาออกนะคะ สะบัดส่งไปข้างหลัง มือขวาจับนะคะ จากนั้นจับสูงค่ะ ถีบขาเป็นตรงค่ะ อันล็อกผ้านะคะ ถีบหนึ่ง ถีบสอง ขาขวายกสูงเสียบเข้าไปตรงกลางค่ะ ปล่อยตัวลงมาค่ะ ผ้าจะหมุนนะคะ หมุนสวยเลยนะคะ วิธีการขึ้นนะคะ ให้เราค่ะมือซ้ายจับสูงค่ะ ปล่อยเท้าขวา มือขวาลงมาเลยนะคะ ผ้าจะสวิงค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ